สวัสดี ชาว Socialcam ทุกคนนะครับ วันนี้ ผม
เอาเริ่มเริ่มเลย
เริ่มเลยเนาะไม่ต้องแนะนำตัวเนาะ
เออ เออ
ว่าชื่อ intro กันดิ
ไม่ต้องเกลียด
โอ้มันเท่เลย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเซลล์นั้นของเรา เซลล์ที่บอกนั้นมันเป็นอย่างไร มือนั้นของเธอ ที่แต่หน้าผากฉันมันไม่มีผนังเซลล์ทุกทุกส่วนทุกเซลล์นั้นมีนิวเคลียสและยังมีไมโทคอนเดรีย และทุกส่วนทุกเซลล์นั้นมีมากมายสิ่งที่ฉันมี นั่นคือเซลล์นั่นไง แวคิวโอมีในต้นไม้ มีผนังเซลล์ และคลอโรพลาสต์ อยากรู้ว่ามันหน้าตายังไง จะต้องนำไปส่องกล้องจุลทรรศน์จึงจะเห็น <coughs> ก่อน ที่คอมเพ มีทั้งในเซลล์สัตว์และเซลล์พืชมากมาย แต่ ไรโซโซม จะมีแต่เซลล์สัตว์ทุกทุกชั้น ทุกเซลล์ทุกเซลล์นั้น และยังมีไมโทคอนเดรีย และทุกเซลล์ทุกส่วนนั้นมีมากมายสิ่งที่ฉันมี นั่นคือเซลล์นั่นไง แวคิวโอมีในต้นไม้ มีผนังเซลล์ และคลอโรพลาสต์ อยากรู้ว่ามันหน้าตายังไง จะต้องนำไปส่องกล้องจุลทรรศน์จึงจะเห็น บอกหน่อยที่ไหนพอจะมีไซโทพลาซึมให้ฉันได้ด ที่ฉันนั้นรู้คือจะคงอยู่ รอบรอบเซลล์นั่นแย่ มีในต้นไม้ มีผนังเซลล์และคลอโรพลาสต์อยากรู้ว่ามันหน้าตายังไง จะต้องนำไปส่องกล้องจุลทรรศน์จึงจะเห็น ชาวร็อกครับขอบคุณมากครับที่ฟัง